Enemies ahead!
ไหน ไอ้ที่
Marked a location.
ไอ้เด็กเนี่ย ไม่อะไร
อืม
อันอยู่ที่อันอยู่นี่
ใช่ปะ
อันอยู่นี่นั่นเนี่ย
ใช่ปะ ใช่ปะ
เอออยู่นี่เนี่ยนะ โอ้ย
ถ้าเป็นหมูกันลมแล้วน่ะ
อยากมี ยิงแรกเลยยิงแรกเลยสำหรับใครที่อยากจะเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile นะครับผมแล้วไม่มีแหล่งที่จะไปเติมแนะนำเลยนะครับเพจบริการเติม ยู ซี ราคาถูก by Wizard Gaming นะครับเพจนี้นะครับเป็นเพจที่รับเติม ยู ซี ของเกม PUBG Mobile ครับไม่ว่าจะมากจะน้อยถ้าเกิดสนใจฝากกดติดตามเพจนี้แล้วก็ฝากเติมที่เพจนี้ด้วยแล้วกันนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย
ตานี้ไม่มีลงมา
ชัวร์
มันอันนี้มันสามตัวสามตัวมีซ้ายมือ
เฮ้ยเฮ้ยมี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 
ตรงไหนอะ
ยังยัดผมเลย
โอเคเห็นละ อุ้ยไม่มีปืนพี่สแกนให้แล้วนะไม่ต้องสแกนเพิ่ม
ไม่มีปืน
เห็นเห็นปะเห็นปะ
แกเลย เห็นเห็น
โอ้ย
พี่มีปืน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 
ไม่มีปืนเลยดิ
ไม่มีอะไรเลย
เออไม่ไหวโทรเกมไว้ไม่ไหวโทรเกมไว้
โอเค
หมด โอ้เชี่ยมันถือลูกซองมาตรงหน้ากูแม่งเลยเมื่อกี้ขนลุกเลย ถ้าเมื่อกี้รีเฟกมันไปมันกดคลิกซ้ายนี่ร่วงเลยเนี่ย
พี่ฝนใจ พี่ฝนใจไปเอาแล้ว
ใจไปแล้ว
<laughs>
เพียงแค่กดคลิกซ้ายตั้ม หายวาบหายวาบ
คำแรกที่ขึ้นมา เฮ
เฮีย
ีย
เนี่ยแล้วอย่างเงี้ย
เฮียเอ
คำแรกที่ขึ้นมา
้ยจิ๊บหายแล้วต้องมีพวกนี้แน่นอนผมบอกเลย
บ้านประตูเปิดนะ
โอ้แหลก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 
โอ้หน่วงจัดเลย
เฮ้ย
ก็ยังอยู่เหรอ
สแกนให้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 
สแกนสแกน
ในนี้รอดในนี้รอด
สแกนเลย
ไม่เจอปาหน่อย
ห้องนี้มันห้องนี้
Marked a location.
ห้องโถงอ่ะสแกนหน่อยสแกนหน่อยห้องโถงอ่ะเออ อยู่ด้านนอกอยู่ด้านนอกคนหนึ่ง หน้าพี่
พี่มาจะเน็ตไป
สองตัวสองตัว
ไม่ทัน
หลังยิงพี่มาหลังเขาอะ
เฮ้ย
ตรงนี้ด้วย โดนหัวคนละเม็ดอะ ตรงนู้นก็มีตัว หนึ่ง
Enemies ahead!
เฮ้ยต้นใกล้ไม่มีนะน่ะ
มีพี่มี
ต้นใกล้มีมี
ต้นเนี้ยนะ
มีสองต้นเลยพี่
ต้นนี้
Marked a location. Watch
ทำไม
กับต้นนี้
out!
สแกนไม่ถึงอ่ะ
ใช่ สองต้นเลยสองต้นเลย
อ๋อเห็นแล้ววิ่งอยู่วิ่งอยู่ รอดปะ
เหลือต้น นี้พี่
Watch out!
พี่สแกนไป
ไม่แน่ใจข้างข้างบน
ล็อกล็อกต้นไกลให้หน่อยล็อกต้นไกลให้หน่อยล็อกต้นไกลให้หน่อย
ตัวนั้นตัวนั้น
พี่กำลังวิ่งซิกแซก
ทั้งไกลทั้ง เล่นบนเลยมีสองตัว
โอเคเห็นแล้ว
ตรงนั้นตัวนึง
เนินบนนี่คืออยู่หลังเนินปะ
ใช่พี่ใช่ใช่
ใช่ใช่อยู่
อยู่ตรงนี้เลย
Watch out!
เจ็บโดนหัวแตก น็อก
โอเค
อุ้ยเจออะไรอ่ะโดนสแกนเหรอ
จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์มันยิงแบบ
อุ้ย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 แม่งเอ้ย รอดปะวะ อ๋ออย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะใครสักคนวิ่งมาจับทันปะเนี่ย ขอสักคน
ไม่ไม่
ขอสักคน ขอสักคนที่ไม่ทอดทิ้งกัน
มาไปจับมา เอ้าได้ยินได้ยิน
เอา
ได้ยินนะพี่
เนี่ย
น็อก ตัวเดียวนี่
มันน็อกอยู่พี่
อยู่พี่อยู่อยู่
ไปไปเว้ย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 เอา
อ้าว
เอา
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 เอาหน่อยครับเจ้าวันนี้
เอา
โดน
โดนซ้ำไปแล้วครับหนึ่ง
รู้เรื่องรู้เรื่องเหลือคนเดียวแล้วสินะแกไอทีตัวคนเดียว
ไม่ต้องกดตีสี่พี่
เฮ้ยนี่ตีทีปะเนี่ย
นี่น่าจะตีเดียวกันเขาเอ้ยตีสวนกลับว่ะ
เอ้ยเฮ้ยทีสวนว่ะเฮ้ยเฮ้ยหมดเหรอ
เอ้
หมดตี
ยหมดตี้ว่ะหมดตี้ว่ะ
เย็ดเค เอาจัดเอาจัด
เอาว่ะ
ไปยิงตัวไหนวะกูอยากยิงบ้างนี่วันนี้แน่ๆเลยนะปะ ชัวร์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  พี่ไปเยี่ยมเซิร์ฟวันนี้เดี๋ยวพี่มา วู้ฮู
พี่มาจะมายังไงก่อน
้
นั่นสิ
ไอ้คำว่าเดี๋ยวมา <laughs> จะมายังไงก่อน
จะเดินมาเดี๋ยวเดินมาแป๊บเดียว
ไปกันให้หมดนี่แหละ
เฮ้ยรถมีรถมีรถรถรถมีรถ ตรงให้ดับ
ไอ้ดับปะ
เอ้ยมันจอดมันจอด
เฮ้ยมันมันออกแล้วออกแล้ว ยังไงยังไงยังไง
เอาไงเพื่อนเอาไง
จอดเปล่าไม่จอดไม่ จอด
Watch out!
เฮ้ยมันจะมันจะไปที่เดิมปะวะ
เหมือนจะ
เฮ้ยมันไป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 กลับกลับกลับ
กลับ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 
กลับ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 หามุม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 ตั้ง
มันบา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 
มึงตาย มึงตายกูบอกเลย
มันมามันมา
เต็มเลยว่ะ
หน้ากูสี่ตัวเลย
สี่ตัวสี่ตัว
เอ้า
อุ้ย
โอ้ไม่ไม่น็อกสักตัวเลยเหรอถามจริง อะไรอ่ะ อ๋อมันมีเกาะ เกาะไม่เข้าเลย
ระวังระวังระวัง เกาะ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 
โอ้ยิงทะลุไม่ได้เลยเกาะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวย เอาเลยเอาเลย
ไม่ทันหรอพี่ไม้น็อกแน่เลยอะ
ใครมีสแกนปะเนี่ย
โหพี่น็อกไปสองแล้ว
โอ้ ผมขึ้นข้างบนอยู่เมื่อกี้ อ่าเลือด
รีเกมได้นะรีเกมได้รี regroup ได้ regroup ได้เอิร์ธ
เอิร์ธพี่อยู่นี่เออ
regroup ก่อน regroup ก่อนช่วยเพื่อนก่อน
พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธชุบได้พี่เอิร์ธ
แต่ว่าอ๋อ
ผมลงมาละ
ผมไม่เห็น
โอเค
ให้พี่ฝนคำให้ก่อน ผมอยากสแกนพี่ฝนเอ้ยไม่ใช่พี่ฝนพี่เอิร์ธเล่นนะ เดี๋ยวผมจะชุบไม้ต่อ
ไอทีอยู่นู่นชัวร์เลยไอหมอเนี่ย
Marked a location.
สวย
สวย
เดี๋ยว
ขึ้นมาข้างบนแล้วตัวหนึ่งว่ะ
แม่งเออยิงไม่ ยิงไม่ทะลุเลยโคตรเหี้ยเลย
โอเคพี่
อยู่ข้างบนหน้าพี่ตัวหนึ่ง
ใช่
ไอทีอย่าเพิ่งไอ
มาละพี่ทียิงละ
พี่ยิงละ
แม่งเอ้ย
แหม
สวยเอิร์ธเอิร์ธใส่กับพี่ป่ะเอิร์ธใส่กับพี่ป่ะเอิร์ธใส่กับพี่เอิร์ธใส่กับพี่ป่ะ เฉยกบ
ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งดัก
Watch out!
หมด
เออสวย
อืมไอ้ตรงนี้มันไม่ติดพอดี
นึกว่ามันขึ้นมาแล้วอ่ะที่แท้แม่งดักอยู่
แบกบาอะไรทีแบกบา
แกน
ตรง
ละทีแบกบาเออ
ไม่ถึงไอ้ตัวนู้นอ่ะ
ไม่ติดด้วย
จับไปไม้หน่อยจับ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 ไม้หน่อย
เออพี่ทีอะ
ไอทีแน่ๆไอเนี่ยมันจะสองตัวเนี่ย
มาอยู่ใต้นะมาอยู่ใต้
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้
ตัวเดียวพี่
Marked a location.
นี่ไงนี่ไง มาแน่ๆมาแน่ๆไอหมอนี่มาแน่ๆกูบอกเลยกูรู้สึกได้
หนึ่งหนึ่งกันไปหนึ่งหนึ่งกันไป
กูรู้สึกได้กูรู้สึกได้
หนึ่งกันไป
ไอเด็กเนี่ยกูรู้สึกได้เลย มามึงกับกูทีมึงกับกูที
สแกนติดวะพี่
มึงกับกูทีเอาดิเอาดิเอาเอาละ เอาละทีเอาละเอาละเอาเจ้าเหรอเอา เอาเหรอเอาละ เอาละใส่สุดละ
อุ้ยไม่ยิงเหรอ
ปล่อยปล่อยเขาเล่นกันปล่อยเขาปล่อยเขาเจอกันหนึ่งหนึ่ง ว่าจากหลังคอนไม่ได้เหรอ
อืม
สแกนไปดิไปไปสแกนไปดิไปสแกนไปดิ
มาเลย
มันไม่มีมันไม่มีมันหยิบมาผิด
เอาละเอาละเอาละ เอาละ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  ไอ้เหี้ยทีใจว่าแม่งใจ
เนี่ย เชิญอย่างเงี้ยใช่ชัวร์
ว่าแม่งใจจ้ะว่าแม่งใจจ้ะวะ
ใช่ใช่ใช่ โคตรใช่อ่ะใช่เกิน
ไอ้เอ้ย
เกิน
มึงครับมึงครับไอ้ที
มีกรอบโซ่ไม่มีกรอบโซ่
ไอ้ นี่ใช่จริงนะไอ้ทีแม่ง
เอ้ยวงมาวงมาวงมา
เอาเอามึงลำบากแล้วทีมึงลำบากแล้วเอาไงมึงอะมีตัวไกลด้วยมีตัวไกลด้วยตัวไกลไม่คุมไม่อยู่เพื่อนมัน
ใช่เหรอ
เออ
เห็นแล้วพี่ตรงตรงปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
เจ็บเจ็บเจ็บ
เห็นปะ
เอาพี่ตีก่อนเอาพี่ตีก่อน
ไอ้ทีมึงตายแล้ว มึงตายแล้วเนี่ย มันหนีไอ้นี่มันหนีไอ้
เฮ้ยมันจะ
เฮ้ยพี่
เอารถออก
เอ้
ขับรถดี
ยไอ้ที ไอ้ อย่ามันหนีอย่ามันหนี อย่ามันหนีครับมัน
ไอ้น้อง
เอ้ยเอ้ย
ไปไปล่อนไปล่อนไป
เฮ้ยเขาไปกับเพื่อน เพื่อนเขาบักกี้ เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่แต่เขาอยู่แต่เขาอยู่ ตามตามไล่ผมไล่ผม เฮ้ยพี่ดีขับแยกกับเพื่อนเพื่อนอยู่ไกลกับพี่ดียังไงยังไงพี่ยังไง
เออพิธีขี่มอเตอร์ไซค์พิธีขี่มอเตอร์ไซค์
ยังไงจังหวะนี้
<laughs>
ไม่ไม่จะถึงคุณแล้วเนี่ย
เออเขา พี่ทีเจอคนอยู่ตรงนี้
บอดบอดเขายิงบอดเขายิงบอด
อยู่ตรงนี้เลย นี่อยู่ตรงนี้เลย
ช่วยมาหน่อยช่วยมาหน่อยช่วยมาหน่อย
เอาดิดิ เยอะเอาเยอะเยอะจากกัน
เอิร์ธเอิร์ธ ฆ่ามันเอิร์ธ ฆ่ามัน
โอ้เพื่อนเขาคบเพื่อนเขาคบไกลๆเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
พี่ฝนตีพี่ฝนพี่ฝนสแกนได้
อุ้ย
ไม่สกงสแกนไปแล้วกูอะ
เอาเลย
ไอ้ตีไอ้ตี
หลังแหก
ไม่มีบักกี้
ไอ้ตี
สะใจ สะใจ
อุ๊ย
หน้าไม้
สองเม็ดสองเม็ด
ครับมันจะเห็นสองมันมีรถอยู่หลังบ้านอีกอะวิ่งอยู่
ใช่ใช่
สองสาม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 
มันน่าจะขึ้นรถแล้วพี่
หลังบ้าน
สามเหรอ
ใช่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 จะขึ้นรถ
สามเป็นหกเจ็ดแปดขาดอีกสองขาดอีกสองขาดอีกสอง
ใช่ใช่สาม
ขับแล้วขับแล้ว
มันมันเจ้าเราหรือเปล่าเจ้าหรือเปล่า เจ้าไหมมันเจ้าไหม
เฮ้ยเต็มตีมั้น่ะ
อุ้ย
ยิงรถยิงรถยิงรถ ยิงรถนะยิงรถนะช่วยกันรถ จะระเบิดจะระเบิดจะระเบิด เล่นบ้านเล่นบ้าน
มุมยิงไม่ได้สี่
โอเคจอดจอดบ้านจอดบ้าน
ที่เห็นคือสาม
เพราะว่าไอตัวตัวหลังตัวหลังมีตัวหนึ่ง
ไปต่อไม่ได้ไปต่อไม่ได้ต้องกลับต้องกลับมุมมันดีกว่ามุมมันดีกว่า
ไอตัวเดียวที่ยิงหน้าไม้อะ
สาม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  มาพี่ยกพี่ยกตัวเศษให้หาได้ปะ
ไปไหนไม่รู้ ได้พี่
เออแต่พี่โฟกัสกับไอเอิร์ธสองคนหนึ่ง สี่ครบโอเค
สี่สี่พี่สี่
ครบครบแล้วครบแล้วไอตัวเดียวมีแค่ตัวเดียว
โอเคค่ะ
สี่
โดนหวนโดนหวนนัดนึง น็อก
เดินหวน
โดนหวน น่าโดนไฟดูดตายอ่ะ
โอ้มันลงไปไม่ได้
สาม สาม
สวัสดี
ไม้หาตัวเศษให้หน่อยสิไม้อย่าลืมอย่าหลงตำแหน่ง
เอ้าเอาแล้วพี่บอกว่าสี่ครบ
สี่ครบเราเป็นเราเราขาดหนึ่งไงไม้จำได้ปะเราสามเป็นเจ็ดขาดอีกหนึ่งเป็นแปดไง ถูกไหมถูกไหมพี่พูดถูกไหม
ถูกครับถูกครับ
โอเค ไม้รอดปะไม้รอดปะ
รอพี่รอรอรอ มันนอนงูอยู่
ตอนนั้นจบไหม น็อก น็อกสองตัวเดียวตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย นอกกำแพง ชูฮูฮูฟู เอาปะล่ะลูกแคนเอาปะล่ะ YouTube ไหมอ่ะ YouTube ไหมทีอ่ะสิบห้าคิวด้วยเนี่ย YouTube ไหม สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง ห้าหก ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ
ピホピゴバンピニアンナセビテレエタヨアラコニュフクピミナサヌイエタレミタバセハイバラスケバビエロヒライエサライバンサリビリヒプププタプトゥアプピプピリアンテ。